นั่นแหละค่ะทุกคน มื้อนี้ก็ง่ายๆอีกแล้ว ตามเคย ก็สิมีทอดไข่ใส่หัวหอม เมนูง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ ตามสไตล์คนโรงงานเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านก็ขอเมนูซุปบักเขือ ก็สิเฮ็ดให้ตามคำขอไปเลย ออกโอมาก็สิได้กินแซ่บๆ กินข้าวแซ่บๆเด้อจ้ะ แซ่บบ่แซ่บก็ต้องว่าแซ่บแล้วเนาะ ซุปบักเขือ เฮาสิใส่ใบสะระแหน่พร้อม เพราะว่ามันหอมดี แล้วก็ใส่หัวหอม เอ้ย ต้นหอม นี่หัวหอม เคยปาดหัวหอมแล้วมีดบาดมือก็ต้องใส่มือแกะเด้อจ้ะพี่น้อง ปกติแล้วหัวหอมเขาสิเอาไปจี่ไฟหอมๆ แต่ว่าเฮาต้มเอาง่ายดี สูตรไผสูตรมันนะจ๊ะพี่น้อง หลังจากนั้นต้มมะเขือเปื่อยแล้วเฮาก็มาซุปได้เลย โดยส่วนตัวเฮาสิซุปแบบบ่ละเอียดเกินเด้อจ้ะ เฮาก็ใส่เครื่องปรุงตามนี้ได้เลย ใส่พริกป่น ผงชูรส น้ำปลา ปลาร้า คนส่วนผสมให้เข้ากันทั้งหมดเลยจ้า แล้วก็นำผักมาใส่เนาะ ข้างกระทะตั้งน้ำมันให้เดือด เอาไข่เจียวลงไปเลย รสชาติหัวหอมกับไข่นี่เข้ากันขนาด หัวหอมสุกแล้วมันก็สิออกหวานๆเด้อจ้ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อจ้า ข้าวเหนียวคุยเลย